หนึ่งแต่ถ้าอินดีมเนี่ยผู้ผลิตเองนะคะเราถึงผู้บริโภคเลยค่ะเราถึงได้กำไรให้เปอร์เซ็นต์กำไรเราเยอะมากนะคะ อินดีมนะคะเมื่อคุณทำงานนะคะก็คือเริ่มจากเด็กอายุสิบแปดปีขึ้นไปแล้วก็ถ้าเป็นคนต่างชาตินะขอให้มีพาสปอร์ตก็ทำงานได้อะค่ะ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าที่มาของรายได้กันนะคะอินดีมบอกเราว่าเป็นเครือเป็นธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคแค่เรากินใช้ดูแลตัวเองและคนในครอบครัวก็สามารถเกิดรายได้ได้แล้วแบ่งออกเป็นสองกลุ่มค่ะนะคะอินดีมีสองกลุ่มนะแบ่งเป็นอาอาหารกลุ่ม S ค่ะกลุ่ม S นี่คือบริโภคสินค้านะคะอ่า อยู่ที่ ห้าร้อยคะแนนนะคะ เอส พี นะคะห้าร้อยคะแนนรับรายได้สูงสุดวันละ ห้าพันสองร้อย ค่ะกลุ่ม เอส พี เอฟ นะคะบริโภคสินค้าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย คะแนนรับรายได้สูงสุดวันละ ห้าพันสองร้อย เหมือนกันนะคะ นี่กลุ่มที่กลุ่มที่สองกลุ่ม L ค่ะกลุ่มนี้นะคะบอกได้ว่าถ้าคุณมีหนี้มีภาระหนี้สินนะคะใช้ตัวนี้คุ้มสุดและได้ดีที่สุดด้วยนะคะอ่ะเรามาดูกันค่ะกลุ่ม แอล พี ค่ะ แอล พี นะคะบริโภคสินค้าที่ ห้าพัน คะแนนนะคะทำรายได้สูงสุดวันละ สี่หมื่น บาทนะคะแล้วก็อ่า แอล พี เอฟ นะคะพี่บอกเลยว่าถ้าคุณมีหนี้อยากปลดหนี้ได้ไวได้เร็วได้เยอะและตั้งตัวได้ แอล พี เอฟ เท่านั้นค่ะ ไซส์นี้นะคะ อ่าคุณบริโภคสินค้าอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนค่ะรับรายได้สูงสุดวันละ สี่หมื่น บาทพี่บอกว่าถ้าคุณมีหนี้นะไซส์เนี้ยคุ้มสุดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุ้มยังไง นะคะ โอเคค่ะเมื่อเราทำงานกับอินดีอินดีมีสูตรความสำเร็จให้คุณนะคะเพียงแค่คุณ หนึ่งคือเริ่มสองคือทำสามคือตาม หนึ่งคือเริ่มเริ่มจากตัวเราเป็นผู้บริโภคที่บอกเราว่าอินดีคือขายผู้บริโภคคุณต้องเข้ามาเป็นผู้บริโภคของอินดีมก่อนแล้วคุณทำความรู้จักเรื่องสินค้าทำความรู้จักเรื่องระบบของอินดีมแผนการตลาดต่างๆข้อแรกเท่านั้นค่ะส่วนข้อสองค่ะคุณทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์นะคะแนะนำคนสองคน มาจากไหนแต่คนที่คุณมีความหวังดีคุณทราบว่าเขาคนนี้มีภาระหนี้สินอยากช่วยเขาปลดหนี้ได้คุณเอาสิ่งดีๆไปให้เขาค่ะ สองคนเท่านั้นค่ะที่ติดตัวคุณหรือถ้าคุณบอกว่าผมไม่มีใครเลยเพื่อนไม่ครบแล้ว คุณเอาเลยค่ะในโลกออนไลน์นะจะเห็นว่าที่ดิ้งเข้ามาหาพี่ไก่เนี่ยมาจากโลกออนไลน์ทั้งนั้นเลย
เธอ
แม้กระทั่งตัวคุณเองก็มาจากโลกออนไลน์เหมือนกันนะคะข้อสามค่ะ
นึกดูดิ
ตามค่ะเราตามสองคนที่เราประชาสัมพันธ์เมื่อเนี้ยชวนเมื่อกี้ให้มาเป็นผู้บริโภคเหมือนเราและทำงานเหมือนเราเนี่ยค่ะทำทำได้ไหมคะคิดว่ายากไหมคะน้อง อ่ะช่วยตอบพี่หน่อยแล้วได้ไหมคะหนึ่งสองสามเนี่ยยากไหม อ่ะใครเป็นหน้าม้าพี่ไก่หน่อยแล้วยากหรือเปล่า
ค่ะ
อ่ายากไหมคิดว่ายากไหมคะหนึ่งสองสาม
ไม่ยากค่ะ
ไม่
ไม่ยาก
ไม่
ยากนะ
ครับง่ายมากครับ
ยาก
และพี่อ่าและพี่บอกอย่างนึงนะคะอินอินดีมเนี่ยขอคุณทำข้อแรกให้ได้ข้อสองข้อสามคุณมีพี่มีทีมมีพี่เลี้ยงพาทำค่ะเห็นไหมคะว่าประคาคุณจนประสบความสำเร็จ
ง่ายมากค่ะ
ถ้าคุณไม่ปล่อยมือพี่ไปเกาะ นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าที่มาของรายได้ค่ะบอกแล้วว่าอินดีมเป็นเครือข่ายผู้บริโภคนะคุณจะบริโภคไซส์ไหนก็แล้วแต่เกิดรายได้ทุกไซส์ค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเมื่อคุณเป็นผู้บริโภคแล้วคุณแนะนำไซส์ เอส พี มาค่ะ เอส พี บริโภคสินค้าอยู่ที่อ่าได้รับค่าแนะนำเนาะสามร้อยบาท เอส พี เอฟ หนึ่งพันห้าร้อย แอล พี สามพัน แอล พี เอฟ ที่พี่ไก่บอกว่าปลดหนี้ได้ไวได้เร็วได้เยอะและตั้งตัวได้ไซส์นี้เลยค่ะ แอล พี เอฟ ห้าพัน หกพัน หมื่นสี่ เห็นไหมคะเยอะไหม เยอะไหมคะรายได้ข้อนี้ แค่ข้อเดียวนะคุณไปแนะนำกี่คนก็ได้คุณได้รายได้ตามนี้หมดเลยเยอะไหมคะ
เยอะมากครับ
เยอะค่ะ
โอเคค่ะทีนี้เรามาดูได้ข้อที่สองกันอันนี้คือเรียกว่ารายได้ทำกับทีมนะคะเรียกว่ารายได้ข้อนี้เลยนะคะสมมุติว่าอ่ะคุณสมัครเข้ามาเป็นไซส์ แอล พี เอฟ เนาะเราทำตามสูตรเลยนะที่ไก่บอกเลยนะสูตรคือหนึ่งคือเริ่มใช่ไหมคะเริ่มเป็นผู้บริโภคผู้บริโภคไซส์นี้มาอ่ะระบบพันธมิตรติดตัวไซส์สองคนใช่ไหมที่พี่ไก่บอกซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนอ่ะซ้ายคุณได้ห้าพัน ขวาคุณได้ห้าพันคะแนน แอล พี เอฟ มีอยู่ห้าพันคะแนน นะคะสองข้างเท่ากันคูณด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะรายได้ step แรกคุณได้แล้วแค่ทำตามสูตรนะสองคนเนี่ย step แรกคุณได้แล้วหมื่นสี่ เห็นไหมคะรายได้ข้อแรกคุณได้หมื่นสี่แล้ว เยอะนะคะรายได้ข้อนี้อ่ะนี่เราเสร็จเราทำตามสูตรอีกแนะนำเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่ะประชาสัมพันธ์คนสองคนเหมือนกัน สองคนเนี้ยเขาก็ประชาสัมพันธ์เหมือนกันเขาก็ได้คนละหมื่นสี่แต่ไอ้สี่คนข้างล่างเนี่ยเราไม่รู้จักเป็นใครก็ไม่รู้มันเราไม่รู้จักแต่รับรายได้ด้วยค่ะแปดพันนะคะอ่ะแนะนำต่อคนละสองคนอีกสองคนเหมือนกันเป็นแปดคนค่ะหมื่นหก สิบหกคนสามหมื่นสอง สามสิบสองคนค่ะหกหมื่นสี่ แต่ว่าเราจดทะเบียนขึ้นกับสคบรายได้ไว้อยู่ที่รับได้สูงสุดไม่เกิน สี่หมื่น บาทค่ะนะคะถ้าเกินกว่านี้ overpay ค่ะบริษัทขาดทุน อ่ะที่เรามาดูข้อต่อไปทีเนี้ยอ่ะสมมติว่าเอ้ยถ้าคุณสมัครมาเป็นไซส์เล็กล่ะ ไซส์เล็กก็มีรายได้ได้นะคะทำได้เหมือนกันแต่พี่บอกเลยว่าถ้าคุณมีหนี้มีภาระหนี้สินนะไซส์ แอล พี เอฟ คุ้มสุดอ่ะเรามาดูกันนะคะว่า เอส พี เนี่ยทำยังไงเราเริ่มพวก เอส พี ใช่ไหมคะแนะนำซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนมา เอส พี มีรายได้ค่าแนะนำสามร้อยซ้ายสามร้อยขวาสามร้อยคะแนน เอส พี มีมีอยู่ห้าร้อยคะแนนคูณด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับสี่ร้อย อ่ะเห็นไหมคะได้ หนึ่งพัน บาทแต่ไอ้อันเมื่อกี้มัน หมื่นสี่พัน เห็นไหมคะว่าต่างกันเยอะเลย นะคะหมื่นสี่กับหนึ่งพันนะประชาสัมพันธ์นี่คนละสองคนค่ะ สี่คนคุณได้ด้วยแปดร้อยแปดคนค่ะพันหกสิบหกคนสามพันสองสามสิบสองคนค่ะหกพันสี่แต่เราขึ้นทะเบียนกับสคบไว้นะคะรับได้แค่ห้าพันสองเท่านั้นเห็นไหมคะว่าอันเมื่อกี้สี่หมื่นอันนี้ห้าพันสอง อันเนี้ยถามว่าคุณมีหนี้คุณจะปลดหนี้ได้นานเท่าไหร่ แอล พี เอฟ คุ้มสุดนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูอีกข้อหนึ่งถ้าสมมติว่าคุณสมัครเข้ามาเป็นไซส์เล็ก พี่จะเปรียบเทียบให้ฟังนะคุณแนะนำซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนมาแต่ด้านไซส์ S เนี่ยข้างซ้ายคุณกลายเป็น แอล พี ข้างนี้คุณกลายเป็น แอล พี เอฟ แอล พี คุณได้เท่าไหร่ สามพันถูกไหม แอล พี ได้สามพัน แอล พี เอฟ ได้เท่าไหร่ห้าพันนะคะ นี่เป็นแปดพันแล้วนะคะแนน แอล พี กับ แอล พี เอฟ ห้าพันคะแนนคุณได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเมื่อกี้แปดพันคูณสี่พันเป็นเท่าไหร่หมื่นสอง หมื่นสองใช่ไหมคะแต่อย่าลืมนะว่าคุณน่ะบริโภคไซส์ เอส พี มา ใช่ไหมคะคุณรับรายได้สูงสุดได้แค่ ห้าพันสองร้อย เท่านั้น ค่ะมันจะหายไป หกพันแปดร้อย อ่ะช่วยตอบพี่หน่อยว่าคุณผู้คุณเสียดายไหมคะ หกพันแปดร้อย ที่หายไป
เสียดายค่ะ
เสียดายมากเลยครับ
เสียดายค่ะ เสียดายค่ะ
พี่อ่ะบอกเลยว่าพี่อ่ะโคตรเสียดายเพราะว่าพี่เจอมาแล้วเคสนี้ทุกคนที่อินเดียนะคะเริ่มแรกทุกคนไม่มีตังค์เข้ามาไซส์ S ก่อน เอส พี ก่อนทุกคนแต่สุดท้ายพอทำไงดีๆไปเรื่อยๆ up size ทุกคนค่ะแต่เขาต้อง up สองรอบจริงนะถ้าคุณสมัครเข้ามารอบเนี้ยคุณสมัครเข้ามาเลยคุณทำเป็น แอล พี เอฟ เลยเนี่ยคุณทำทีเดียวเลยจบ คุณได้เลยค่ะรายได้คนเนี้ยหมื่นสองเต็มๆไม่ต้องมานั่งตรงนี้ด้วย นะนี่คือจุดต่างของการ เอส พี กับ แอล พี เอฟ นะคะว่ามันต่างกันยังไง อ่ะทีนี้เรามาดูค่ะ รายได้ข้อนี้นะคะเขาเรียกว่ารายได้ทำกำไรจากการกินใช้ซื้อซ้ำนะคะ อ่ะสมมุติว่าคุณสมัครเข้ามาแล้วเนาะอ่ะติ้งต่างแล้วเข้ามาแล้วคุณมีองค์กรอยู่พันคนค่ะ องค์กรพันคนนะคะ มาจากไหนเนี่ยคุณติดตัวคุณแค่สองคนใช่ป่ะแต่ที่เหลือเนี่ยมาจากทีมค่ะ คุณทำงานทีมทำงานทุกคนช่วยคุณหมดเลย นะคะใต้องค์กรคุณเนี่ยไม่รู้จักคุณสักคุณรู้จักกี่คนไม่ตอนนั้นไม่สำคัญแต่ทีมบอกแล้วว่าที่เนี่ยทำงานเป็นทีมรายได้เกิดจากทีมช่วยกันทำงาน ถ้าคุณไม่ชิงตัวออกไปซะก่อนนะรายได้ตัวเนี้ยคุณได้แน่ๆเป็น passive income ได้เลย อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าอ่ะสมมุติว่าอ่ะอินดีคุณบริโภคอยู่ที่สองร้อย พี วี อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ขั้นต่ำนะอ่ะปีหนึ่งก็ สามพัน แปดร้อย อ่ะ อ่ะประมาณนี้นะโอเคแต่ทีมคุณล่ะทีมคุณบริโภคสอง พี วี เหมือนกัน นะคะคุณรับจากทีมเนี่ยคนละยี่สิบบาทคนละยี่สิบบาทนะคะคูณ หนึ่งพัน คนค่ะ สองหมื่น บาท เห็นไหมคะว่าเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยปีหนึ่งสามหมื่นแต่นี่แค่เดือนเดียวอะนะคะอ่ะที่ไปดูต่อไปค่ะถ้าคุณบริโภคเป็นอ่ะหกร้อย พี วี ล่ะ ทีมคุณแค่สองร้อย พี วี คุณรับตรงนี้สี่สิบบาท นะคะมากน้อยอยู่ที่ตัวคุณอัพตัวเองขึ้นมานะคะแล้วก็ถ้าคุณบริโภคหกร้อย พี วี ล่ะ คุณรับไปเลยค่ะหกสิบบาท นะคะแล้วถ้าคุณบอกเฮ้ยพี่ผมดูแลทั้งครอบครัว กินไปเลยค่ะพัน พี วี นะคะแต่องค์กรคุณบริโภคแค่สองร้อย พี วี คุณรับไปเลยค่ะสี่สิบบาท หรือว่าหกร้อย พี วี คุณรับไปหนึ่งร้อยบาทหรือว่าองค์กรคุณบริโภคพัน พี วี เหมือนกันคุณรับหนึ่งร้อยบาทเห็นไหมคะว่าหนึ่งร้อยคูณพันก็หนึ่งแสนแล้วนะคะรายได้คนนี้แค่คุณกินใช้ทุกเดือนอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ นะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าที่เนี่ยต่างกับที่อื่นเยอะมากนะคะสมมติว่าคุณบอกว่าเอ้ยพี่ ผมไม่มีเวลาทำงานเลยอ่ะคุณสมัครเข้ามาเสร็จแต่ลืมนะคะว่าที่เนี่ยทำงานเป็นทีมข้างเนี้ยจะมีทีมทำงานทุกคนทำงานหมดแต่คุณไม่ทำ รายได้ข้างนี้ก็ได้ด้วยนะคะโตข้างเดียวก็ได้ตังค์ นะและได้ถึงยี่สิบชั้นลึกเลยนะคะ รายได้คนนี้บอกเลยว่ามีที่อินดีมที่ให้นะคะที่เราไปดูกันว่าตัวเลขอันนี้จริงหรือไม่จริง อ่าที่นี่นะคะไม่ต้องการคนเก่งค่ะขอแค่คนขยันและมีความสม่ำเสมอนะคะเรามาดูกันค่ะว่าเนี่ยสมมติเริ่มเป็นตัวเรายี่สิบชั้นลึกนะคะก็ประมาณสองล้านคนเนาะสองล้านคนเนี่ยคูณคนละยี่สิบบาทก็สี่สิบล้านตามตัวเลขคณิตนะคณิตศาสตร์โอเคแต่ถ้าสมมุติว่าอ่ะครึ่งหนึ่งล่ะข้างนี้คุณไม่ทำงานแต่ข้างนี้ทำงานล้านคนล้านคนคูณยี่สิบบาทก็ยี่สิบล้านเห็นไหมคะว่าโตข้างเดียวก็ได้ตังค์และแผนรายได้เนี่ยมีที่อินดีมที่ให้นะคะที่เดียวเท่านั้นค่ะ อ่ะเรามาดูกันค่ะป้าเบียนค่ะ จริงไม่จริงป้าเบียนนะคะที่พี่บอกเมื่อกี้เป็นไฮไลท์ของเราแกนะคะบนพวกสินค้าเนี่ยเห็นไหมคะว่า สองร้อยยี่สิบเอ็ดคนค่ะ เห็นไหมคะรับรายได้เนี่ย อ่ะ แปดพันเก้า คนนี้ยี่สิบสองคน นะคะรับรายได้สี่ร้อยสี่สิบ ขอให้เข้ามานะคะ มาเป็นผู้บริโภคคนนี้ค่ะอ่ะมีเยอะหน่อยนะคนนี้อ่ะสอง สองร้อยเก้าสิบเจ็ดรับรายได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย เห็นไหมคะว่าอ่ะเอาคนนี้ อ่ะเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงอ่ะคนนี้ค่ะสองคนเห็นปะ สองคนก็เกิดรายได้อ่ะ แล้วก็คุณมีองค์กรเยอะๆอ่ะ คุณขยันทีมช่วยทีมขยันทุกคนขยันทำงานเป็นทีมอ่ะ แล้วองค์กรคุณตรงเนี้ยแค่คุณกินใช้เฉยๆเนี่ยคุณก็เกิดรายได้อ่ะไม่ต้องสนใจแค่คนเดียวล่ะ เห็นไหมคนเดียวคุณก็ได้ยี่สิบบาท บอกแล้วว่าแค่คุณเริ่มเข้ามาเป็นผู้บริโภคแล้วคุณกินแบบสม่ำเสมอทำอย่างถูกวิธีนะ รายได้ข้อนี้เป็น passive income คุณเก็บเกี่ยวไปได้ตลอดเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูรายได้อีกข้อนึงข้อที่สี่ค่ะ อินดีมีได้หมดเจ็ดข้อนะข้อที่สี่ค่ะอันนี้เขาเรียกว่ารายได้จากคนขยันค่ะ อ่ะสมมุติว่าคุณเริ่มต้นเข้ามาเลยตามสูตรเลยนะคะคุณมาเป็น แอล พี เอฟ คุณแนะนำซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนมาคุณได้ออเซลตรงนี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะทีนี้พอถูกว่าคุณไม่เป็นไซส์ เอส พี ไซส์เล็กมาล่ะก็ได้ คุณต้องแนะนำถึงซ้ายสองคนขวาสองคนเป็นสี่คนคุณรับออเซลข้อนี้ สองเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมคะว่าเหนื่อยกว่าทำงานเยอะกว่าได้เงินน้อยกว่า แล้วมันไง แอล พี เอฟ คุ้มกว่าไหมคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่ารายได้ข้อนี้นะคะเรียกว่ารายได้ all sale จากรหัสสมาชิก เมื่อกี้พี่บอกแล้วว่าอ่ะรายได้ข้อที่สามเนาะจากการกินใช้ซื้อซ้ำพวกคุณเป็นผู้บริโภคใช่ไหมคะในแต่ละเดือนน่ะคุณสามารถลุ้นโชคได้วันที่สิบหกกับวันที่หนึ่งนะคะด้วยรหัสสมาชิกของคุณน่ะเลขท้ายสามตัวคุณน่ะจะตรงกับวันที่หนึ่งค่ะคุณรับไปเลยห้าหมื่นบาท ตรงกับเลขหน้าล่ะ กับรางวัลใกล้เคียงคุณรับไปเลยรางวัลละสามพันแต่ถ้าคุณเป็น แอล พี เอฟ นะคะคุณรับเพิ่มไปเลยค่ะอีกหมื่นอีกหมื่นห้า นะคะแล้วเลขหน้าคุณล่ะไปตรงกับรางวัลสามตกเลยอีกคุณรับไปเลยอีกสองพันรางวัลใกล้เคียงรับอีกสองพันเห็นไหมคะว่า แอล พี เอฟ ได้เยอะและคุ้มมากอันนี้ค่ะน้องในทีมพี่เองนะคะน้องอุ๋ยนะคะเนี่ยรับหกหมื่นห้าเห็นไหมคะเป็น แอล พี เอฟ เห็นไหมอ่ะนี่น้องนุ้ยค่ะก็เป็น แอล พี เอฟ เหมือนกันพี่บอกแล้วว่าเนี่ย แอล พี เอฟ คุ้มสุด นะที่เรามาดูกันค่ะรายได้ประจำตำแหน่งนะคะเมื่อคุณเข้ามาเนี่ยเริ่มเข้ามาเลยถ้าคุณตามสูตรเลยนะแนะนำหนึ่งคนซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนมาคุณสมัครเป็น แอล พี เอฟ คุณได้ตำแหน่ง star ตรงนี้เลย ตำแหน่ง star ตรงนี้นะคะรับ all sale จากยอดขายทั่วโลก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตำแหน่ง star ทำยังไงแล้วก็รายได้ที่อินดีมนะคะไม่ต้องซื้อของสต็อกไว้เยอะแยะเต็มบ้านรายได้รวมค่ะคุณจะทำงานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครึ่งปีปีหนึ่งถ้าคุณรวมรายได้ได้หนึ่งล้านบาทคุณได้รับ all sale ตรงเนี้ยเป็นรายเป็นเงินเดือนเลยนะ สามเปอร์เซ็นต์ เป็น step สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ จนถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เงื่อนไขอย่างเดียวว่าคุณสร้าง manager ติดตัวซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนมาเท่านั้นนี่ค่ะเงื่อนไขตรงนี้นะ อ่ะนี่ผู้นำของเราค่ะคุณยศนะคะ เป็นผู้วางเส้นทางให้เราเดินตามนะคะ อ่ะบ้านจะถูกยึดรถก็ถูกยึดภรรยาจะถูกจับเชื่อไหมคะว่าเขาไปกู้มาค่ะ กู้มาเพื่อเปิด รหัสของตัวเองของภรรยาของแม่ยายสามรหัสทุกวันนี้รับหกสิบล้านนะคะ เนี่ยเดือนหนึ่งเงินเข้าทุกเดือนวันละสี่หมื่นสี่หมื่นทุกวันนะคะเดือนหนึ่งก็ล้านสองแล้วคิดดูนะคะว่าสามรหัสสามล้านหกนะคะ นี่ค่ะเนี่ยนี่แต่ละคนนะคะนี่โค้ชชาค่ะนะคะคนนี้ค่ะไอดอลพี่เลย จากพ่อค้าขายลูกชิ้นตลาดนัด นะคะ คนเราอะนะค้าขายก็อยากรวยใช่ไหมคะก็ขยายสาขายิ่งขยายสาขายิ่งเป็นหนี้ค่ะยิ่งสต็อกเยอะยิ่งแบกภาระเยอะทุกวันนี้นะคะโค้ชไม้นะคะ ชิลมากเลยค่ะไม่ต้องขายของแล้วนะคะใช้มือถือเครื่องเดียวทำงานทุกวันนี้รับรายได้เกือบสามล้านแล้วระยะเวลาสามปีนะคะและที่สำคัญที่สุดนะคะเดือนหนึ่งรับสองแสนสามแสนทุกเดือน นะคะ อ่ะที่เราดูตำแหน่ง star กันตำแหน่ง star นะคะอย่างที่บอกเลยถ้าคุณเข้ามาสมัครเป็น แอล พี เอฟ เริ่มทำตามสูตรเลยนะซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนมานะคะตัวนี้ได้ได้แล้วหมื่นนึงแล้วใช่ไหมคะ all sale แล้วก็ค่า cycle อีกสี่พันเป็นหมื่นสี่ หมื่นสี่นะแต่ตำแหน่ง star เนี่ยทำแค่แปดพันเองระยะเวลาสามสิบเอ็ดวันเห็นไหมคะว่าทำไม่ยากและที่สำคัญที่สุดได้ all sale หนึ่งเปอร์เซ็นต์จากยอดขายทั่วโลก ถึงคุณไม่อยู่แล้ว คนที่เป็นลูกหลานคุณมารับรายได้นี้ต่อจากคุณได้ด้วยเป็นมรดกให้เขาอะค่ะเราสร้างมรดกให้ลูกหลานไว้นะคะรายได้ข้อนี้ อันนี้ค่ะตำแหน่ง star เป็นตำแหน่งแรกที่คนในอินดีมใฝ่ฝันและต้องทำให้ได้ นะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณเข้ามาแล้วคุณไม่เป็นออนไลน์ไม่ต้องกลัวนะคะเรามีระบบกลางระบบสอนงานให้ค่ะตัวนะคะเราจะมีทุกวันอังคารนะคะจะมีผู้นำระดับสูงไม่ว่าเป็นคุณแนนนี่หรือคุณโอมนะคะแล้วก็ผู้ร่วมมนุษย์เงินล้านต่างๆมาให้ข้อมูลมาสอนเราค่ะสอนเราสร้าง mindset เผื่อตัวเรานะคะแล้วติดกระดุมเม็ดแรกให้เราทำงานอย่างถูกวิธีค่ะ นะคะ อินดีมีเว็บไซต์ให้นะคะเว็บไซต์อันนี้พี่บอกเลยว่านี่ค่ะจะเป็นรูปของคุณเองเลยนะเบอร์โทรลิงก์ไลน์ต่างๆนะคะและที่สำคัญนะคะเรามี ไลน์ โอ เอ มีประชาสัมพันธ์ให้นะคะในเพจใน YouTube ต่างๆคุณไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่าอินดีมจะไม่มีสื่อประชาสัมพันธ์ช่วยคุณ และที่สำคัญตอนนี้นะคะเรามีระบบเรียนรู้นะคะจันทร์ถึงทุกวันเลยก็ว่าได้นะเพียงแค่คุณแบ่งเวลามาเรียนอย่างวันจันทร์ถึงวันพฤหัสเนี่ยช่วงหนึ่งช่วงเที่ยงนะคะ เราจะมีเทรนเนอร์เราจะมีบท training เนาะจับมือทำค่ะสอนเราทำงานสอนกระทั่งคุณคิดดูว่าคุณคุยประวัติของคุณเอง คุณพูดประวัติของคุณเองคุณจะพูดยังไง ใช่ไหมคะคุณเนี่ยเราสอนขนาดนั้นเลยสอนโทรศัพท์สอนการนัดหมายสอนทุกอย่างสอนที่คุณเป็นนะคะมีเรียนทุกวันนะคะก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะแบ่งเวลาให้เป็นจัดเวลาให้ถูกวิธีนั่นเองคุณก็มาทำ อินดีมได้แล้วนี่ค่ะไซส์แรกนะคะเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไซส์นี้ได้แอนสองร้อยเหรียญค่ะ นะคะก็จะได้อ่ะเซรั่ม night cream ไปนะคะอ่ะตัวนี้อ่ะ เอส พี เอฟ ค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ได้เหรียญแอนเนี่ย หนึ่งพัน เหรียญ แอล พี นะคะทำตำแหน่ง star ได้แต่ไม่ได้เหรียญนะ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ค่ะ แอล พี เอฟ ที่พี่บอกว่าคุ้มสุดนะคะไซส์นี้เลยค่ะ สามหมื่นพันเก้าร้อยสิบ ได้เหรียญแอนตอนนี้ เก้าพันห้าร้อย เหรียญ เหรียญแอนมีประโยชน์ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะ เนี่ยค่ะพี่ถามคุณหน่อยเมื่อคุณอยากรับรายได้วันละ ห้าพันสองร้อย หรือว่าวันละ สี่หมื่น
สี่หมื่นครับ
สี่หมื่นค่ะ
อ่ะเห็นไหมคะงั้นคุณก็แค่นั้นเองค่ะแค่คุณสนใจก็โอนเข้าบริษัทนะคะแค่นั้นเองที่เรามาดูกันว่ารายได้คนนี้จะเกิดจริงไหมเมื่อคุณทำตามสูตรนะขอให้คุณทำตามสูตรแค่นี้ค่ะเริ่มจากคุณบริโภคซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนมา อ่ะหนึ่งอาทิตย์ สองคนคุณได้ละ สี่พันอาทิตย์ที่สองอ่ะ หาอีกอ่ะอีกคนละสองคนสี่คนแปดเนี่ยได้ไปเรื่อยนี่คือสูตรของเราขอให้คุณเนี่ยทำตามสูตรที่เราบอกนะแนะนำคนละสองคนสองคนคุณเกิดรายได้แล้ว สูตรเราไม่ยากนะคะบอกแล้วว่าหนึ่งสองสามเท่านั้นเอง ที่นี่นะคะเรามีทีมเวิร์กคุณบอกว่าโอ๊ยทุกคนเข้ามาแล้วทำไม่ได้ไม่ต้องกลัวเลยค่ะแต่ว่าพี่อยู่ตรงนี้นะอ่ะเราแนะนำซ้ายหนึ่งคนขวาหนึ่งคนมาและไอ้คนที่สามล่ะจะไปไหนสมมติคุณสมัครเข้ามาเนี่ย พี่จะไปไหนล่ะพี่ต้องโยนลงมาช่วยทีมข้างล่างถูกปะข้างบนก็เหมือนกันผู้นำต้องโยนมาช่วยทีมข้างล่างเพราะละมาติดตัวได้แค่สองคนที่นี่แหละค่ะเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก ถ้าข้างล่างรวยก่อนข้างบนถึงจะรวยค่ะ พี่ต้องทำให้คุณมีรายได้ก่อนนั่นแหละ นะคะตรงนี้นี่คือทีมเวิร์กที่เราช่วยกันทำงาน นี่ค่ะผู้นำของเราเห็นไหมคะว่าขับรถซาเล้งใช่ไหมคะเนี่ยจากคนบ้านๆนะขายลูกชิ้นไม้สิบบาททุกวันนี้นะคะชิลมากเดินถือมือถือเครื่องเดียวไปไหนมาไหนไปนั่งกินกาแฟตรงนู้นคนนี้กินสตาร์บัคบ้างใช่ไหมคะเนี่ย ที่เคยเป็นไอดอลของพี่เพราะว่าอะไรเราหัวอกเดียวกันเนี่ยสต็อกแบบนี้เลย นะคะแล้วคิดดูยิ่งขยายสาขายิ่งเป็นหนี้ค่ะ ทุกวันนี้บอกแล้วว่าใช้มือถือเครื่องเดียวทำงานสร้างรายได้ รับกินเต็มๆเดือนสองแสนสามแสนทุกเดือน ถ้าสมมติคุณมีเงินมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเดี๋ยวเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่ถามหน่อยใช้สี่หมี่เกี๊ยวเนี่ยเปิดอยู่เจ็ดหมื่นเก้า ไหวไหมคะรุ่งขึ้นคุณต้องซื้อเส้นซื้อทุกอย่าง ของเขาคุณจะไปซื้อตลาดนัดก็ไม่ได้เพราะคุณเป็นแฟรนไชส์ค่ะเขาจะมาส่งคุณเส้นหมูต่างๆเนี่ยแล้วเราแล้วเจอฝนตกขึ้นมาอีก พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า step ของชายสี่หมี่เกี๊ยวไม่ไม่ไม่ขายในตึกนะมันขายอยู่ริมถนนถ้าเจอฝนเจอพายุคุณขายของไม่ได้ขาดทุนไหมเราต้องลงทุนทุกวัน แต่อินดีมนะคะคุณลงทุนครั้งเดียวแถมลงทุนแค่เท่าไหร่เอง ได้ แอล พี เอฟ สี่หมื่นเท่านั้นทอนสิบบาท นะคะอ่าหรือว่าคุณมีเงินคุณมหาศาลหน่อยล้านห้าถึงห้าล้านคุณเปิดเซเว่นที่ถามคุณนี่คุณเคยเห็นไหมคะในหมู่บ้านนึงอ่ะ เซเว่นน่ะเปิดติดกันสี่ห้าล้านเลย นะคะเพราะอะไรคะเซเว่นเขามีเพดานรายได้อยู่เขาจะมาถามคุณค่ะถ้าคุณเปิดไหมเนี่ยอ่าเซเว่นมีโปรแกรมว่าสะดวกซื้อเนาะว่าคุณเข้ามายืนเต็มร้านด้วยหมดเลยแต่ว่าร้านคุณต้องขายดี ถ้ารายได้คุณเนี่ยประมาณเดือนหนึ่งห้าแสนหรือ ห้าหมื่นถึงแสนหนึ่งเนี่ยเขาจะมาถามคุณละว่าคุณเปิดสาขาสองได้ไหมขยายได้ไหม ไอ้ล้านห้าเรายังไม่ได้เลยยังได้ไม่ทุนคืนเลยให้เปิดสาขาสอง เห็นไหมคะว่า เนี่ยมันมี limit เพดานรายได้แต่อินดีมอ่ะคุณขยายสาขาได้ตลอดที่ไหนก็ได้ขยายได้ไม่จำกัด นะคะ เนี่ยค่ะคุณก้องนะคะเปิดเหมืองค่ะเปิดเหมืองเหรียญแอนเพื่อบิตคอยขึ้นมานะคะเนี่ยค่ะเหมืองเปิดสี่ที่นะคะที่โคราช ที่จังหวัดตราดนะคะที่กรุงเทพสองแห่งและกำลังจะเปิดอีกหลายที่นะคะ เนี่ยค่ะเปิดมาเป็นเหรียญไล่ได้เหรียญแอน Litecoin Dogecoin แล้วก็เหรียญบิตคอยค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าเหรียญบิตคอยเนี่ย นะคะเมื่อสถิติเขาตรวจกันมาแล้วเนาะทุกๆสี่ปีค่ะเหรียญบิตคอยจะขึ้น เริ่มจากปีศูนย์เก้ามูลค่าศูนย์บาทเนี่ยเขาแจกให้ฟรีไม่มีใครเอา พอมาประมาณขึ้นมาด้วย step ขึ้นมาด้วยมาปีพอสี่ปีปีที่สี่ขึ้นมาสองหมื่นเจ็ดพอปีที่ห้าตกตุ๊บไปเลยเหลือหมื่นหนึ่ง พอมาปีที่แปดขึ้นไปสี่แสนแปด ปีที่เก้าลงมาเหลือแสนสองมาปีที่สิบสองมาสองล้านสอง เห็นไหมคะว่าขึ้นมาเมื่อปีเนี้ยปีสองพันสองเนี่ยตกลงมาเลยค่ะมกรานะคะอยู่ที่ล้านสอง นะแล้วตัวเนี้ยตอนเนี้ยเดือนช่วงเนี้ยเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยขึ้น step มาละอยู่ประมาณล้านสี่ล้านห้านะคะพี่ถามหน่อยเมื่อคุณเป็น แอล พี เอฟ แล้วเนี่ยแล้วเมื่อคุณก้องเขาเข้าไป reward ขึ้นมาแล้วแจกเหรียญให้แจกเงินแจกเหรียญบิตคอยให้เราอ่ะ เอาคุณถือเหรียญอยู่ เก้าพันห้าร้อย เหรียญ ก็แจกคุณสักสิบบาท ขึ้นมาสิบบาทจากเหรียญบิตคอยคุณคูณไปดิ เก้าพันห้าร้อย คูณสิบ เก้าหมื่นห้าพันแล้วนะกำไรไหมคะกำไรเห็นเห็นเลยอ่ะแล้วถ้าคุณถือไว้นะพี่บอกเลยว่าดีกว่าดีกว่าคุณไปซื้อทองอีก เห็นไหมคะว่าเนี่ยทองอ่ะขึ้นขึ้นลงลงสวิง กี่ปีอ่ะสิบปีเนี่ยทองนี่ขึ้นแค่ประมาณสองหมื่นสามหมื่นแต่ถ้าคุณถือเหรียญบิตคอยไว้เนี่ยเป็นล้านนะคะเหมือนพระสมเด็จอ่ะยิ่งคุณถือคุณยิ่งได้กำไร นะคะพี่ถามนิดนึงคุณทำคิดว่าคุณทำงานกี่ปีคะถึงจะได้เงินแสน ใช้เวลากี่ปีคะได้เงินแสน
หลายปีครับหลายปี
หลายปีนะคุณเชื่อไหมคะว่าเนี่ยค่ะเราเป็นอย่างเนี้ยบอกแล้วว่ามี active กับ passive active อะข้าราชการพี่เพิ่งรู้มาว่าข้าราชการครูจะเงินเดือนหนึ่งแสนเนี่ยต้องเป็น สี่สิบเอ็ด แล้วคุณคิดว่าเขาเป็นครูตั้งแต่เริ่มเท่าไหร่ถึงจะถึงถึงจะได้สี่สิบเอ็ด บางคนเนี่ย เกษียณแล้วยังไม่ได้เลยนะแต่คุณมาทำอินดีมอ่ะใช้เวลาสองถึงสามปีอย่างโค้ชไม้เนี่ย ใช้ว่าจับเงินแสนน่ะสองถึงสามปีเองอ่ะทุกวันเนี้ยได้ได้สามล้านเดือนละสองแสนสามแสนทุกเดือนแบบเนี้ยดีไหมคะ
ดีครับ
อ่า นี่เรามาดูกันเราวางแผนชีวิตกันนะคะ สมมุติว่า อ่ะคุณนะคะทุกวันเนี้ยคุณทำงานคุณออกไปหาบน้ำหรือบ้านที่บ้านคุณมีตุ่มอยู่ใบนึงคุณออกไปหาบน้ำเลี้ยงครอบครัวคุณต้องตักน้ำมาใส่ตุ่มทุกวันคนที่บ้านคุณก็ใช้ไปทุกวันเมื่อน้ำหมดคุณก็ตักมาเติมแล้วถ้าวันหนึ่งวันใดล่ะคะที่คุณไม่สามารถหาบน้ำได้ น้ำในตุ่มก็เริ่มลดไปเรื่อยๆ แล้วใครล่ะคะจะออกมาหาบน้ำแทน ภรรยาคุณไหมสามีคุณไหมลูกคุณไหมที่ออกมาหาบน้ำแทน แต่ถ้าคุณแบ่งเวลาจัดสรรเงินมาทำอินดีม สร้างท่อน้ำเลี้ยงส่งไปที่บ้าน คุณเชื่อไหมคะว่าท่อน้ำเนี่ยส่งไปถึงลูกถึงหลานคุณเลยถึงแม้คุณไม่อยู่แล้วก็ตาม ลูกหลานคุณก็ยังใช้ท่อน้ำเลี้ยงอยู่ไปตลอดชีวิตของเขา เห็นไหมคะว่าเราวางแผนแต่ที่อินดีมนะคะคุ้มๆแล้ว นะคะ มีสองทางให้คุณเลือกนะคะว่าลงมือทำกับไม่ทำลงมือทำก็มีสองทางอีกเหมือนกันสำเร็จเร็วสำเร็จช้าอยู่ที่ตัวคุณ นะคะแต่ถ้าไม่ทำเลยเนี่ยคุณจะเสียโอกาสคุณจะพลาดโอกาสโอกาสไม่ใช่ไอติมนะคะถ้าไม่รีบกินมันก็ละลายและที่สำคัญเลยว่าคุณจะย่ำอยู่กับที่แต่ตอนนี้พี่ไม่มั่นใจแล้วคำว่าย่ำอยู่กับที่มีจริงหรือเปล่าเพราะว่าอะไรคะไปคุณไปตลาดนะตอนนี้หมูโลเท่าไหร่คะใครตอบพี่ไก่ที อ๋อแสดงว่าครอบครัวแกะหมูนะคะ ตอนนี้นะคะ จากเดิมเนี่ยร้อยห้าสิบตอนนี้ขึ้นมาสองร้อยห้าสิบไปเข้าเซเว่นมั่งน้ำมันเนี่ยก่อนนู้นห้าสิบห้าตอนเนี้ยหกสิบถึงเจ็ดสิบเห็นไหมคะว่าถ้าคุณไม่ทำอะไรสักอย่างเป็นกระเป๋าที่สองครอบครัวคุณจะลำบาก เพราะว่าอะไรคะรายจ่ายมันแซงไปข้างหน้าแล้ว คำว่าย่ำอยู่กับที่ไม่มีแล้ว คุณจะถอยหลังไป เพราะว่ารายได้มันรายจ่ายมันไปข้างหน้ารายได้มันถอยหลังลง นะคะคุณต้องสร้างรายได้กระเป๋าที่สองแล้วค่ะแล้วจะมีที่ไหนคุ้มนอกจากอินดีตอนนี้ นะคะเนี่ยค่ะถ้าคุณสนใจคุณก็โอนเข้าบริษัท พร้อมโอนไหมคะ อ่ะทีนี้นะคะ
พร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
นะคะ พร้อมโอนเลยใช่ไหมโอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าพี่ถึงถามถ้าคุณไม่ตัดสินใจตอนนี้นะแต่ว่าที่เป็นตัวพี่ นะคะเป็นตัวพี่อยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วคุณสมัครเข้ามา ถ้าตอนนี้คุณสมัครเข้ามาถามหน่อย คุณมาอยู่ตรงนี้ แล้วพี่หาคนที่บอกค่ะ คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามที่สี่จะไปไหนล่ะพี่ต้องโยนมาช่วยทีมข้างล่างถูกไหม และถ้าคุณตัดสินใจช้า คุณจะต้องมาอยู่ตรงนี้ คุณต้องมาต่อเขานะคะบอกเลยว่าอินดีมอ่ะเริ่มต่อเริ่มต้นก่อนอ่ะได้เปรียบนะคะอยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วค่ะ นะนี่สินค้าของเราเป็นสินค้านวัตกรรมดูได้นะคะ จากน้องนาทีนะคะเนี่ยก่อนใช้และหลังใช้เห็นไหมคะว่าสินค้าเราอะถ้าคุณใช้คุณเอาตัวคุณหน้าคุณเป็น พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ คุณใช้ไปเลยค่ะ ใช้ให้เกิดผล แล้วคนจะมาถามคุณเองว่าคุณใช้สินค้าอะไร คุณก็สามารถแนะนำได้ต่อต่อยอด ลูกทีมคุณได้นะคะ นี่ค่ะ น้องแอนนะคะ เป็นแม่บ้านอยู่รีสอร์ทนะคะเนี่ยก่อนใช้และหลังใช้เห็นไหมคะว่าสินค้ายินดีมันตอบโจทย์ ทั้งอาหารเสริมทั้งสุขภาพนะคะ ดูแลสุขภาพคุณได้ทั้งครอบครัวนะคะที่สำคัญนะคะ ตัวสกินแคร์นี่ก็ใช้ได้บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก ก็พี่บอกสูตรเคล็ดลับให้แค่นั้นเอง ทำเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ และคุณสำคัญที่สุดนะทำตามระบบทำตามผู้นำนะคะทำตามทีมคุณสำเร็จแน่นอนค่ะ นะคะก็ตัดสินใจเลือกนะคะ ระหว่างที่คุณจะเลือกไซส์ไหน เอส พี แอล พี เอฟ ถ้าคุณเป็น แอล พี เอฟ ก็เดี๋ยว โอนเข้าธนาคารเลยนะคะ เพราะว่าเพราะอินดีมเนี่ยผมไม่ต้องโอนผ่านพี่เลยค่ะ สามารถโอนเข้าธนาคารได้เลย โอเคค่ะ จบแล้วค่ะมีใคร